คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด นะครับผม กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ก็ไม่ได้ทำคลิปลงมาสองคลิปแล้วนะครับผมพอดีไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผม แนวทางลาวพัฒนานะครับ ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้ วิ่งรูดศูนย์ครับผม วิ่งรูดเป็นศูนย์นะครับผม สี่ตัว สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ ต่อไปเราก็จะเอาสี่ตัวมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสามตัวครับเราได้สามตัวก็จะเอาไปตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดศูนย์นะครับสาม อา สี่ตัวสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตัดสามตัวได้สามเจ็ดศูนย์ครับผม กับเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ สามเจ็ดศูนย์กับเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับผม ตัดสองตัวเด่นได้ศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะเป็นศูนย์สองด้วยนะครับเพราะว่าศูนย์สองตัว ศูนย์สามครับผม แล้วก็ศูนย์เจ็ดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวเดียวเลยสามเจ็ดครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนา ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม สี่ตัว สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ สามตัว สามเจ็ดศูนย์ กับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับผม วิ่งรูดศูนย์นะครับ สี่ตัว สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามตัว สามเจ็ดศูนย์ กับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับผม สองตัวเด่นครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ตัวกันเป็น สามเจ็ด นะครับผม สองตัวเด่นครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ตัวกันเป็น สามเจ็ด ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับ ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ